เดี๋ยวมาดูห้องพักของพวกเรานะคะ เขาบอกว่าเราอัปเกรดได้เป็นห้องสวีทตกแต่งสไตล์ไทย ห้อง 710 อยู่ชั้น 7 นี่แหละค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะอุ๊ยประตูหนักมาก นี่นะคะ ดูที่พื้นก็เป็นพื้นไม้นี่นะคะ ปูด้วยไม้นะคะ ห้องใหญ่มากแล้วก็มีทางเดินเนี่ยเข้ามาประมาณอย่างเนี้ยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นเหมือนโต๊ะนั่งเล่นโต๊ะทำงานอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ ด้านฝั่งโน้นก็เป็นโซฟา มีเบาะนุ่มๆมีหมอนนั่งสบายๆมีโทรศัพท์มีรีโมท มีกระดาษแล้วก็ดินสอปากกาให้เขียนนะคะ ตรงโต๊ะตรงนี้ก็จะเป็น มีผลไม้เวลคัมนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์มีน้ำดื่มมีชากาแฟกาต้มน้ำร้อน นี่ค่ะที่เขาจัดเตรียมไว้ให้พวกเรา แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทีวีค่ะ อุ้ยห้องกว้างจริงๆนะคะจะเป็นทีวีแล้วก็มีโคมไฟ ตู้ดำๆนี้คืออะไรคะเปิดดูค่ะ ตู้นี้จะเป็นอ๋อตู้เย็นนี่ค่ะเป็นตู้เย็นเป็นเคาน์เตอร์บาร์มีเครื่องดื่ม จัดเตรียมไว้นะคะแต่ตรงนี้เราต้องซื้อไม่ฟรีนะคะ ส่วนที่ฟรีเนี่ยอยู่ฝั่งโน้นมีน้ำเปล่ามีชากาแฟอย่างเงี้ยค่ะ มองออกไประเบียงใหญ่เลยนะคะ เนี่ยด้านนอกดูค่ะแล้วก็วิวทะเลด้วยว้าวห้องพักดีจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูห้องนอนค่ะว่าเป็นยังไง เดินเข้ามานะคะปกติตรงนี้ประตูจะปิดนะคะคือปิดได้อะค่ะประตูเลื่อนปิดเปิดได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราเลื่อนประตูออกเปิดนะคะนี่ค่ะ ตรงนั้นเป็นเตียง king size คือเตียงขนาดใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะ ด้านหัวเตียงฝั่งโน้นก็มีที่วางสิ่งของมีโทรศัพท์มีโคมไฟ มีกระจกบานใหญ่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็มีกระจกบานใหญ่มีโคมไฟมีที่วางสิ่งของ และตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะตู้เสื้อผ้าดูสิ ว่ามีอะไร มีเสื้อคลุมอาบน้ำนะคะตรงเนี้ยมี2ตัวแล้วก็มีโต๊ะสำหรับโต๊ะรีดผ้ามีเตารีดมีไม้แขวนเสื้ออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะเอาตรงนี้มีอะไรอีกคะด้านโน้นมีร่มมีตู้เซฟ มีถุงซัก นะคะที่เขาจัดเตรียมไว้ในตู้นี้นะคะไหนลองเปิดดูด้านนี้อีกสิว่ามีอะไร ตรงนี้ที่เราเห็นมีตู้เซฟแล้วก็มีรองเท้าใส่ในห้องนี่ค่ะ2คู่ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นไดร์เป่าผมนะคะ นี่ค่ะ ในตู้นี้ก็จะประมาณนี้ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นชั้นสำหรับให้เราวางกระเป๋าวางสัมภาระของเราได้ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ อุ้ยห้องเขาจัดแต่งดีจริงๆแล้วห้องใหญ่ห้องกว้างมากเลยนะคะ ดูในลิ้นชัก ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะคะอันนี้ดูสิ อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ว่างเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวดูด้านโน้นเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะคะเดี๋ยวมีประตูปิดเนี่ยพอเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ดูก่อนค่ะ ซ้ายมือเราก่อนนะคะอันนี้เป็นห้องส้วม ส้วมก็มีโทรศัพท์มีกระดาษชำระมีผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้อยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้านะคะอุปกรณ์ของใช้ต่างๆในห้องน้ำก็ครบครันนะคะ พวกสบู่เหลวโลชั่นทาผิวทาตัวกระดาษทิชชู่เตรียมไว้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีของใช้ต่างๆครบครันเช่นเดียวกัน มีแก้วน้ำมีแปรงสีฟันผ้าเช็ดมือเช็ดหน้าเตรียมไว้ก๊อกน้ำก็เป็นก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น นี่ค่ะด้านล่าง ก็จะมีถังขยะส่วนห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะใครอยากอาบน้ำในห้องนี้ก็อาบได้เลยนะคะ เนี่ยเครื่องอาบน้ำต่างๆเขาก็เตรียมไว้ครบครันสบู่แชมพู อะไรต่างๆนะคะ หรือใครจะอาบน้ำในอ่างก็อาบได้ตามสบายนะคะไม่ว่ามีอาบน้ำได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงระเบียงใหญ่ๆกันว่าเป็นยังไงบ้างวิวจากห้องพักของพวกเราที่ชั้น7เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดินออกไปดู เดินออกมานะคะเปิดประตูนี้ออกไปสิ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะอุ๊ยมีเตียงให้นอนเล่นด้วยนั่งชมวิวทะเลอยู่ตรงนี้ค่ะมี2เตียงนะคะส่วนโต๊ะเก้าอี้นี่ค่ะเก้าอี้ก็จัดไว้2ตัวแล้วก็มีโต๊ะตัวหนึ่งว้าว ระเบียงใหญ่มากเลยนะคะเลยค่ะระเบียงใหญ่จริงๆ เนี่ยเห็นไหมคะ กว้างมากเลย แล้วก็ฝั่งโน้นก็เป็นห้องเพื่อนบ้านค่ะ <laughs> นะคะเนี่ยห้องติดกันเนี่ยมียื่นออกมาตรงเนี้ยแค่ ด้านละหนึ่งห้องนะคะห้องเราหนึ่งห้องแล้วก็เพื่อนบ้านอีกหนึ่งห้อง เนี่ยฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นระเบียงเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะระเบียงอยู่รอบห้องพักเลยนะคะชมวิวได้เกือบ360องศาเลยแต่ไม่ใช่360องศาแล้วค่ะชมได้มาประมาณอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวฝั่งด้านโน้นก็เป็นตัวเมืองหัวหินเป็นภูเขา นะคะ ชมวิวเมืองถ้าด้านโน้น ถ้าฝั่งนี้ก็เป็นวิวทะเลนะคะ อู้บรรยากาศดีจริงๆ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวข้างล่างก็จะมีห้องพักเขาก็มีระเบียงใหญ่เหมือนกับเราประมาณอย่างนี้ค่ะ นะคะแต่มองไปสิคะด้านโน้นนะคะระเบียงห้องของเรา เพราะว่าถ้ามองมาไกลเห็นตึกเนี้ยก็จะเห็นเป็นตึกโค้งขึ้นยอดสูงขึ้นไปเรื่อยๆประมาณอย่างเนี้ยนะคะระเบียงกว้างมากเลย แล้วนั่งที่ระเบียงนี่ชมวิวทะเลรับลมทะเลเย็นๆมองลงไปข้างล่างค่ะ โอ้ยดูนะคะตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีสระเล็กสระน้อยอีกเนี่ยค่ะอยู่ใกล้เคียงกันอุ้ยมีน้ำผุดให้นวดตัวนวดเท้าด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำเช่นเดียวกัน นะคะอุ้ยสวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลยบรรยากาศก็ดีดี เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย ดูสระว่ายน้ำ น้ำสีฟ้าเลยในสระนะคะแล้วก็มองไปฝั่งโน้นเป็นวิวทะเล ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งโอ้ยดูค่ะ คลื่นมากระทบหินกระทบ ทรายอยู่บริเวณนี้ค่ะ ตรงนั้นเป็นหินนะคะแล้วก็ถัดมาตรงเนี้ยอยู่ตรงด้านหน้าโรงแรมเราเนี่ยเป็นหาดทรายเนี่ยค่ะก็เป็นหาดทรายแล้วก็มีโขดหินด้วย อ๋อบรรยากาศดีจริงๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่มองไปนู่นสุดลูกหูลูกตาเลย ว้าวเราพอใจมากเลยนะคะสำหรับห้องพักของพวกเราเที่ยวนี้ที่โรงแรมฮิลตัน หัวหินนะคะ ฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ซึ่งตอนแรกจริงๆเราจองห้อง standard หรือห้องธรรมดามานะคะแต่พอมาเช็คอินที่โรงแรม เขาก็อัปเกรดให้พวกเราเพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของฮิลตันระดับเพชรนะคะ คือพอเรามา บางครั้งถ้ามีห้องว่างถึงแม้ว่าเราจะจองห้องธรรมดามาก็ตามเขาก็อัปเกรดเป็นห้องสวีทให้พวกเราวันนี้นอนห้องสวีทนะคะที่โรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ